วัสดุอุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ แกนกระดาษทิชชู่ ดินสอ กาว กระดาษลังตัดเป็นวงกลม กระดาษสี เข็มชี้สั้น เข็มชี้ยาว และกระดาษ A4 ค่ะ โดยในขั้นตอนแรกนะคะ เราจะนำกระดาษลังที่ตัดเป็นวงกลมแล้ว มาวางทาบบนกระดาษสี จากนั้นตัดตามวงกลมได้เลยค่ะ นำกระดาษลังที่ตัดเป็นวงกลมแล้วมาวางทาบบนกระดาษ A4 อีกครั้งค่ะ แล้วก็ตัดให้มีขนาดเล็กกว่าวงกลมค่ะ จากนั้นทากาวลงบนกระดาษลัง แล้วนำกระดาษสีมาติดเป็นชั้นที่ 1 ค่ะ แล้วก็นำกระดาษ A4 สีขาวมาติดเป็นชั้นที่ 2 ค่ะ เรามาเริ่มเขียนตัวเลขบนหน้าปัดนาฬิกากันเลยนะคะ จากนั้นทำการติดกาวเข็มชี้สั้นและเข็มชี้ยาวค่ะ นั้นเรามาทำส่วนของข้อมือกันค่ะ โดยการนำแกนทิชชู่มาตัดให้มีขนาดพอเหมาะค่ะ พอตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตัด ตรงกลางของแกนทิชชู่อีกทีหนึ่งค่ะ เพื่อให้สามารถใส่ที่ข้อมือได้ หลังจากได้แกนกระดาษทิชชู่ตามขนาดที่ต้องการแล้วนะคะ เราจะมาทาบบนกระดาษสีค่ะ หลังจากนั้นเราจะตัดแล้วก็ติดบนแกนกระดาษทิชชู่ค่ะ หลังจากเราทำนาฬิกาแล้วก็ตัวส่วนข้อมือเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะนำทั้งสองมาติดไว้ด้วยกันค่ะ หลังจากนั้นก็สามารถตกแต่งตามต้องการได้เลยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ได้นาฬิกาข้อมือเก๋ๆไว้ใส่แล้ว เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สนุกไหมเอ่ย อย่าลืมถ่ายรูปมาให้ดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ